สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นนักรีวิวตัวแทนเมย์ค่ะ sorservice แม็กไทยหาดใหญ่ สาขาดันลอปสี่แยกคลองหวะค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิวแทนเฮีย Ford Next Gen คันนี้ 4x2 เข้ามาให้เราเสริมสมรรถนะ และจัดทรงหน้า 2 นิ้วหลัง 1 นิ้วครึ่งค่ะ ไม่ชอบหน้าต่ำๆและอยากได้นิ่มและหนึบขึ้น เราก็เลยแนะนำชุดเริ่มต้นชุดนี้ค่ะ เป็นโช้ค mono sub tank ปรับ 8 ระดับนะคะ จะเป็น sub tank ทั้งหน้าและหลัง ตัวนี้จะปรับนุ่มแข็งได้ 8 ระดับตาม feeling ที่ลูกค้าต้องการแล้วก็ลูกค้าชอบ ส่วนสำคัญหัวใจหลักของการยกของคันนี้ อุปกรณ์ 2 สิ่งที่ขาดไม่ได้ นั่นก็คือ ชิ้นแรกนะคะจะเป็น sway bar ค่ะ sway bar เนี่ยไม่ว่ารถจะยกหรือจะโหลด ของไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนทุกๆคัน มันมีความจำเป็นมากก็คือเป็นเคสบังคับที่จะต้องใส่ เพราะว่าช่วยปรับมุมองศาให้ลูกหมากกันโคลงเนี่ยค่ะคือหรือ sway bar เนี่ยค่ะได้องศาที่ถูกต้อง 100% เพราะมันมีการยืดแล้วก็สั้นลง เพราะฉะนั้นการใส่เนี่ยมันจะปรับให้ sway bar อยู่ในที่ที่ถูกที่ถูกทางนะคะ ส่วนอุปกรณ์อีกหนึ่งอุปกรณ์ที่ช่วยเรื่องศูนย์ไม่ให้เพี้ยนแล้วก็การตั้งศูนย์ง่ายขึ้นสำหรับลูกค้าที่ยกมากกว่า 1 นิ้วขึ้นไป เมย์แนะนำว่ามันเป็นเคสจำเป็นที่จะต้องใส่ เพราะจากประสบการณ์ที่เจอก็คือรถที่เข้ามาตั้งศูนย์แล้วยกจากที่อื่นมา จะตั้งศูนย์ไม่จบแล้วเอามาให้เราตั้ง พอเราตรวจสอบช่วงล่างเราจะเจอว่ายกมากกว่า 1 นิ้วแล้วไม่ได้ใส่ปีกนก ตั้งยังไงมันก็ไม่จบค่ะ เพราะฉะนั้นปีกนกตัวนี้ลูกค้าเลือกใช้เป็น Profender สีแดงๆช่วยปรับองศาล้อและให้ตั้งศูนย์ง่าย ขับไม่ว่าจะไปจกหลุมไปขึ้นเนินไปทำอะไรมาศูนย์ไม่เพี้ยนแน่นอน เพราะมีปีกนกที่ปรับองศาไว้แล้วนะคะ ส่วนด้านหลังค่ะ ในการยกนอกจากความยาวโช้คที่สำหรับ Ford Ranger Next Gen เนี่ยเราจะมีถ้าจะเป็นสเต็ปยกเราจะมีชุดโช้ค2ชุดที่เราต้องจัดให้ลูกค้า นั่นคือชุดโช้คที่สำหรับลูกค้าใช้ยก 1 นิ้วก็ต้องใช้อีกชุดหนึ่งสำหรับลูกค้าที่จะยกมากกว่า 1 นิ้วหรือ2 นิ้วนะคะ ด้านหลังเองเนี่ยก็ต้องใช้ชุดอีกชุดหนึ่งมันจะไม่เหมือนกับปิกอัพอื่นๆทั่วๆไปที่จะใช้ความยาวเดียวกันนะคะ ส่วนอุปกรณ์ที่จะยก 1 นิ้วครึ่งหรือ 2 นิ้วตัวหลังนะคะ ด้านหลังนะคะ Ford Ranger Next Gen ทำออกมาเป็นก้อนยกปรับองศาเนี่ยแบทไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะกี่นิ้วก็ตามก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกว่าจะยกกี่นิ้วนะคะ อุปกรณ์โดยรวมคร่าวๆ มีแค่นี้ คันนี้ออกป้ายแดงมาจากศูนย์ ใส่ล้อใส่อะไรมาแล้วเป็นแพ็กเกจนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เข้ามาแค่ให้เราดูแลเรื่องสมรรถนะ แล้วก็ทรงที่ลูกค้าต้องการ แก้ปัญหาการย้วยการโยน การร่อนและเก็บรอยต่อสะพานคอต่อสะพานให้ดีขึ้น เดี๋ยวหลังจากการติดตั้ง feeling จะดีถูกใจไหม หรือทรงจะสวยแค่ไหน รองรับกับล้อเก่าที่ใส่มาหรือเปล่า เดี๋ยวมาชมกันค่ะ ติดตั้ง Ford Ranger Next Gen 4x2 เป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สเต็ปหน้า 2 หลัง 1.5 เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเดี๋ยวให้กล้องแพนรอบคันดูนะคะว่าทรงที่ลูกค้าต้องการหน้า 2 หลัง 1 ครึ่งจะเป็นแบบไหน ดูทรงกันก่อนค่ะ ก็จะมีความหน้าเสมอหลังแบบที่ลูกค้าชอบนะคะ เพราะว่าลูกค้าไม่ชอบการกด หน้าที่ต่ำกว่าท้ายอยู่ มันก็เลยได้ออกมาเป็นทรงประมาณนี้นะคะ ส่วนการติดตั้งค่ะ หมุนล้อหน่อยค่ะ โอเค ก็คือ จะเป็น mono sub tank ปรับ 8 ใช่ไหมคะที่บอกไปตอนแรกหน้าและหลัง ข้างหน้า sub tank เราจะห้อยไว้อยู่ตรงนั้นจะไม่ได้ติดอยู่ที่ซุ้มล้อแบบรุ่นอื่นๆนะคะ Next Gen ต้องเก็บไว้ ใกล้ๆกับตัวห้องเครื่องนะคะ ซึ่งก็รถมันมีความสูงอยู่แล้ว การปรับระดับความนุ่มแข็งอะค่ะ มันก็จะง่ายดายมันไม่เหมือนรถเก๋งที่เตี้ย ซึ่งมันค่อนข้างที่จะปรับยาก มันเลยต้องไปปรับที่หัวโช้คนะคะ ส่วนสิ่งที่ขาดไม่ได้นี่คือปีกนกปรับองศาสำหรับรถที่ต้องยกมากกว่า 1 นิ้วนะคะ ส่วนสำคัญอีก 1 ชิ้นสำหรับรถยกที่บอกไปตอนแรกก็คือ sway bar sway bar จะอยู่ตรงนี้ค่ะตากล้องมาส่องตรงนี้ ตัวนี้ขาดไม่ได้ เพราะ sway bar รองรับตัวโช้คที่ใหญ่ขึ้นอ้วนขึ้น แล้วก็รองรับความสูงรถที่สูงขึ้นปรับให้ sway bar มันได้องศาที่เหมาะสมนะคะ ส่วนตัว mono ปรับ 8 หลังค่ะ mono ปรับ 8 หลังนะคะ ก็ sub tank จะติดอยู่ที่ ข้าง ในซุ้มล้อตรงนี้เลย คือผู้ใช้งานหรือลูกค้าค่ะ สามารถปรับเองได้ รถคันนี้ผู้หญิงใช้งานเองนะคะ ก็ต้องการ feeling ที่นุ่ม นุ่มเป็นหลักพร้อมหนึบ firm แก้ย้วยแก้โยน เพราะฉะนั้นชุดนี้ผลความประทับใจ 100% ลูกค้าชอบแน่นอนค่ะ แล้วก็ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอปิดท้ายคลิปไว้เพียงเท่านี้ แล้วก็การส่งมอบรถทุกคันจะมีผ่านการ QC และที่สำคัญมีรูปสวยๆให้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอปิดท้ายคลิปด้วยการฝากผลงาน ฝากเพจร้านนะคะ IG TikTok ท่านใดสนใจสามารถไลน์เข้ามาหรือ inbox เข้ามาสอบถามได้เราจะมีแอดมินบริการ 24 ชั่วโมง หรือจะชอบสไตล์ไหนทางร้านเน้นทำผลงานที่ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าเป็นหลักค่ะ